ต้องยิ่งใหญ่ต้องยิ่งใหญ่
มันคือศึกยิ่งใหญ่
ใหญ่ ใหญ่
ครับ
อ่ะโอเค
ไปนะโอเคอ่ะอ่ะวันนี้ค่ะน้องๆค่ะทักทายแฟนๆก่อน
ครับ
อ่ะเราสวัสดีค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
วันนี้มีสองทีมเนาะฝั่งไหนฝั่งไหนพร้อมที่จะแนะนำตัวก่อน
แนะนำตัว
เอาฝั่งพี่ดิวก่อนพี่ดิวก่อน
ฝั่งผมอ่ะถามคนอื่นเนี่ยพร้อมยังอ๋อโอเค
แนะนำตัวก่อน
ก็แนะแนะนำอะไรอ่ะ
แนะนำ
ชื่อทีมชื่อทีม
ครับก็ชื่อทีมของพวกเรานะครับ Shadow Eagle นะครับอืมก็แปลว่าอะไรนะ อินทรีเงา นี่นี่นี่
อ่า
ครับก็
เงาอินซี
ผมดิวนะครับ วันนี้อาจจะมาไม่ครบอ่ะให้แนะนำตัวทีละคน
อ่าครับ ผมดังนะครับผม
จุงอาเชนครับ
อ้าวไอ้พร้อม
พร้อมครับ ฟังนะครับ สวัสดีครับโชกุนนะครับ ผมลุกครับ ครับผมจาว่าครับ
สวัสดีครับผมเซิร์ฟครับ
สวัสดีครับบูมครับ
โอเค
นี่
ฝั่งนี้ต้องเสียงดังกว่าฝั่ง
ครับ
ฝั่งนี้นะคะ
เอ่อเราใช้ฝีมือเราใช้ฝีมือเข้าสู้ครับ จริงๆ พวกเรามาในนามทีม Lightning Cheetah ครับ ก็จะแนะนำตัวทีละคนเหมือนกันไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับผมเฟิร์สครับ
เออ
สวัสดีครับป้าแปงครับ
เออ
ข้าวตังครับ ครับตุ้ยครับ
วิลเลียมครับ
เออ
สแตมครับ
เอ่อพงครับ
เล้งครับผม
OhmThitiwat ครับ ฟุกจีครับ
เมียอ๋อเออ
สกายครับ
เออ
อ่า
เป็นไงบ้างเตรียมความพร้อมยังไงบ้างของแต่ละทีม
คือต้องบอกว่าจริงๆ ฝั่งเรานี่มีนักเรียนจากเทพบุรพาด้วยแต่แต่แต่ทำไมแต่อ่าโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย
ไหนไหนไหน
ในสนามฝีปากพวกเราไม่ค่อยดีอะ
ฝีมือเราเป็นยังไง
เยี่ยมยอดครับ
ครับแต่แต่ไม่ได้มีแค่นั้นครับ
ครับ
เรามีสกายจากเทพบุรพา ไม่ได้มีแค่นั้นเพราะว่ายังไงคุณ
ครับ ผมเทพซาอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เทพครับไง
เออเทพครับอะไรอ่ะ
เราให้เล่นใหม่อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
อีกรอบอย่างมั่นใจ
อายเขา
เฮ้ย
อีกรอบอย่าง
อีกรอบเลยอีกรอบแบบกลมๆอีกรอบแบบกลมๆฝั่งเราเนี่ยไม่ได้มีแค่สกายจากเทพบุรพา
ใช่ช่วยกูด้วย
แต่เรายังมี
เทพครับ อะไรอ่ะพอแล้วโอ๊ยพอแล้ว
มึงมัน อ่าประมาณนี้ครับ
อ๋อฝั่งผมก็มีครับ
ครับ
อุดรพิทักษ์
อ่า
รู้สึกจะมีคนเดียวใช่ไหมเฮ้ยแต่คนเดียวนี่เอาอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวพร้อมคนเดียวนี่เอาอยู่ สิบเอ็ด คน
อ่า
ครับ
ครับ
โมไว้ให้ละ
โอเค วางแผนอะไรยังไงบ้าง
เอ่อจริง ๆ เราคิดล่วงหน้าไปถึงตอนยิงประตูแล้วครับ เพราะว่าปีนี้เราไม่อยากให้มันดูซีเรียสจนเกินไป วิธีการเลือกเบอร์เสื้อของผมกับเพื่อนก็เลยจะกลายเป็นแบบ ห้า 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 ครับ แล้วก็วางวางแผนไว้ว่าเราสามเราสามคนเนี่ยเวลายิงประตูหนึ่งเข้าเนี่ยเราก็จะหันหลัง
เข้าเข้าหนึ่ง
หนึ่งเข้าเข้าหนึ่งลูก แล้วเราก็จะหันหลังเรียงกันเป็นห้า
หมายถึงว่ายิงประตูที่หนึ่งเข้าไปแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อแล้วคือเตรียมแผนอันนี้ไป
เตรียมแผนไปแล้วครับ ส่วนเรื่องการเล่นนี่อาจจะต้องยกให้สกายจากเทพบุรพาครับ
คนเดียวเลยเหรอคะคนเดียวเลย
เขาเป็นหัวหน้าแก๊งครับ
ความหวังความหวัง
ครับความหวัง
ยังไงดีคะสกาย
อะไรนะครับ
เอาละพี่ละ
เราเราวางแผนอะไรยังไงไว้บ้างคะเพื่อจะสู้กับอีกฝั่งหนึ่ง
ไม่ต้องวางแผนครับ เพราะว่าพวกเรา talent ตั้งแต่เกิดครับ
เออ
มันจะเกิน
บราซิลอีกแล้วบอลเจอบอลบราซิลบอล skill
แต่ว่าทีมนี้เมื่อปีที่แล้วทำการแสดงไว้เยอะเหมือนกันนะคะในสนามเนาะ
ครับ
ที่จะมีการทำการแสดงอีกไหมคะ
ก็แล้วแต่ฟ้ากำหนดครับ
มีไหม
จริงๆเราเราเราเขาเรียกว่าอะไรเราไปสร้างสีสันให้ให้สนาม
ใช่
อยากให้เล่นซีเรียส
กลิ้งหรือยังอะท่ากลิ้ง
ท่ากลิ้งท่าลงท่าเจ็บขาท่าอะไร
ปีที่แล้วสามตลบครับพี่พี่พักผ่อนก่อนดีกว่า
อ่ะฝั่งโน้นนะคะฝั่งโน้นเตรียมยังไงบ้างคะทุกทีมเริ่มซุบซิบกันแล้ว
จริงๆเพิ่งเจอกันวันนี้ปะ
เอ้ยเพิ่งเพิ่งเจอกันเลย
ครับไม่ไม่เราเราดูฝั่งนู้นนะครับ ว่าเขาจะเล่นยังไงเออเพราะว่าความจริงเราก็คงไม่บอกแผนเขาหรอกเพราะเดี๋ยวเขาจะรู้
เฮ้ยนี่มาแบบการจลาด
ครับ
แต่ตาใส่เลย
ไม่แต่แต่แต่จริงๆอ่ะเราเตรียมเราเตรียมแผนไปแล้ว ฝั่งนั้นอ่ะบอกว่าเตรียมเตรียมวิธีรับมือตอนยิงประตูเข้าใช่ปะ
ครับ
แต่ฝั่งเราอ่ะเตรียมรับเหรียญแล้วครับเฮ้ยเป็นไงล่ะ
ไม่ไม่มีใครเตรียมขึ้นเกมไปเลยไม่คิดว่าเหรอจะเอาบอลไปหน้าประตูยังไง
ไม่คิด
โอเค
เออเออแล้วแต่แต่ละฝั่งมีใครเป็นนักกีฬาอยู่แล้วบ้างไหมคะมีไหมมีไหม
ยก
ไม่มีเลย
ไม่แย่งกันยกใหญ่
โอ้
คือทั้งสองทีมไม่มีใครมีนักกีฬาอะไรเลยเออ
นักกีฬาที่ไหนครับที่ไหนที่ไหน
เลย
โรงเรียน
อะไรนะครับ
นักกีฬาฟุตบอลเหรอครับ
ปิงปองวะครับ
ปิงปองฮะ
โอเค
ชอบตีปิงปอง
ไม่เกี่ยวอะไรกับฟุตบอลเนาะเออแต่ละคนมีมีใครที่แบบเตะบอลอยู่แล้วด้วยไหมคะมีไหมมีไหม
อวดเขาไปรู้
โอ้โหเขิน
โอ้โหเนี่ยไปนักบอลจุฬาอวดเขาไป
นักบอลจุฬา
ตอบตอบว่าไม่ค่อยได้เตะดีกว่า
เออ
เข้ามันจะเท่กว่า
ชอบเตะบอลเนี่ยไม่ค่อยได้เตะ
นานแล้วครับไม่ได้เตะนาน
ไม่ได้เตะนานนี่
เฮ้ย
เอาละอุดร
ไม่เตะบอลแล้วเตะอะไรอุดร
ผมจะไปเตะคนมานานเลยนะ
มันจะเกินไป
ทีมเดียวกันทีมเดียวกัน
ไม่เทพบุรพาไปเตะเทพบุรพา
อ่าแต่แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับเป็นการทั้งหมดทั้งมวลเป็นการแข่งขันที่เรียกว่ากระชับมิตรครับอยากให้คนดูมาดูแล้ว enjoy ใช่
เออมีกลัวฝั่งนู้นมีกลัวใครเป็นพิเศษไหมคะฝั่งนี้
เออไม่มีนะครับ
เฮ้ย
ต้องกลัวด้วยเหรอ
เออ
ต้องกลัวด้วยเหรอ
จริงๆต้องบอกว่าเป็นคนคุ้นเคยครับ ก็เคยเห็นหน้าค่าตากันหมดแล้ว แต่ว่าเรื่องเรื่องการเล่นในสนามเดี๋ยวให้มันเป็นเรื่องของการเล่นแล้วกันครับ
ครับใช่ไม่กลัวครับ
ครับ
save ตัวเองกันดีๆนะคะ เดี๋ยวจะมีการบาดเจ็บมาอีก
ยังต้องแปะไซนัสอยู่เลย
เตรียม
โอ้โห
โอเค
ปีนี้แต่ว่าได้มาอยู่ฝั่งนี้ก็อยากแข่งกับทีมเก่าเหมือนกัน
นี่
เฮ้ย
สองลูกนั่น
ใช่
โอ้เสียใจคุณเล้ง
เพราะเพราะปีปีที่แล้วเล้งมันยิงไปประตูหนึ่งแล้วเหมือนเราเราปีที่แล้วเหมือนทีมดำมันชนะขาดไปหน่อยครับเลยให้เล้งไปอยู่ฝั่งนู้น
มาแบบ
พูดก็พูดเถอะปีที่แล้วพวกพี่ยังวิ่งไม่ถึงครึ่งเลย
เอ้ยฝั่งนู้นเขากระซิบอะเขาไม่มีอะไรแน่นอน
มึงมึงไม่ต้องกระซิบก็ได้กูว่าใหม่
ไป
จริง
มึงพูดเลยอยู่นี่เลย
ใหม่
มันเข้าตั้งแต่
เออตั้งแต่นี้บอกแล้ว
สารสารมันมาเรื่อยๆแต่แต่ว่าพร้อมพร้อมพร้อมมาอยากจะอยากจะพูดใช่ไหม
แล้วไม่ได้เกียรติอะไรกับสามคนนี้ด้วยนะอัน
ไม่ไม่ไม่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ขอไม่
พูดพูดกับมัน
บอกว่า
ขอสารขอสาร
ฝีปากเราอาจจะสู้ไม่ได้แต่ว่าฝีเท้านี่ชนะแน่นอน
ไปกับที่มึงพูดเมื่อกี้เลย
ครับ
ขิงนะฝั่งตรงข้ามแต่ว่าขอหัวหน้าทีมไว้สุดท้ายว่าเดี๋ยวจะให้ฝากด้วยอ่ะเริ่มจากเล้งก่อนเลยลูก
โอ้โห
เอาเลยลูก
เตรียมใจไว้ให้ดีแล้วกัน
เออลูกต่อเลยลูก
ผมเมื่อกี้ไม่น่าเลย
ครับเกี่ยวอะไรกับบอล
น่าจะเก็บเมื่อกี้ไว้
ก็ไม่ไม่พูดเยอะครับเจอในสนาม
เออ
เอาหน่อยนะ
ก็ที่ผมใส่เสื้อเบอร์หนึ่งนะครับมันมีเหตุผล
ทำไมครับ
เพราะทุกแมตช์เวลาผมลงอ่ะผมจะยิงมากกว่าหนึ่งเม็ดแน่นอนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปกติเบอร์หนึ่งเป็นโกมึงจะยิงยังไง
อย่าช็อตอย่าช็อตอย่าช็อต
ปกติเป็น
ปกติเบอร์หนึ่งเขาใส่โกมันคือเบอร์โกมันจะยิงยังไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคโอเค
โกตัวเป้าไม่เป็นไรโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเบอร์เรายังมีห้าห้าอยู่ตรงนี้เลย
ไม่ทันแล้วผมใช้ไปแล้วอ่ะเมื่อกี้มุกเมื่อกี้
อ่ะโชกุนก็ได้ลูก
ผมเหรอบอกได้เลยว่าผมมาตัวตึงครับมาถึงตึงทั้งตัวเลยอ่ะ
อ่ะฝั่งนี้ต่อสกายครับ
ครับ
นี่นี่
ปีนี้ผมเพิ่งย้ายมาเตะบอลปีแรกนะครับ แต่ว่าทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าผมเนี่ยเข้าวงการมาจากการเตะบอลนะครับ
อ๋อ
แล้วก็จบจากวงการด้วยการเตะบอล
อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน
ฝั่งนี้มีเบอร์หนึ่งใช่ไหมครับแต่ฝั่งนี้มีเบอร์ศูนย์ครับศูนย์มาก่อนหนึ่งแน่นอนครับ
โอ้ยดี
เอาละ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 
เขาหนึ่งเราศูนย์
นี่เห็นเขาขิงเรื่องบอลกันมาเยอะแล้วเพื่อนไปเอาบ้างไป
เราเป็น combo ไหมเราเป็น combo ดีกว่า
ลองดูลองดูอ่ะ
เออจริง ๆ ไม่ค่อยถนัดบอลเท่าไหร่ครับ ถนัดบาสแต่ก็ไม่ค่อยถนัดชู้ตลงห่วงครับ
ถนัดเป็นห่วงมากกว่าครับ
เฮ้ยโอ้ยนี่ของเตรียมเลยไม่บอกกันเลย
อะไรเนี่ย
เก็บไว้ก่อน
นี่คิดมาแล้ว
ขอโทษนะครับ
ฉายาเทพซ่าครับเทพซ่าจริง
จริงๆมีอย่าไปยอม
มีเหมือนกันเหรอ
แต่ลองฟังผมนิดนึงนะฟังผมมีเหมือนกัน
จะเอางี้เลยเหรอ
เออเฮ้ยเราเอากันก่อนเลย
อ๋อนี่ก็ยิงไม่ได้เลยกูยังไม่ได้คิดอะไรเลย
อ่ะพี่พร้อมเอาหน่อยพี่พร้อมเอาหน่อย
ไหนไหนเพื่อนเอาไงเพื่อน
ฝีเท้าจะไม่เก่งแต่หน้าตาสู้ไม่ถอยนะครับ
โหมันคมมาแล้ว มันปูมาคม
โอเค
อ่ะพี่แปงพี่แปงพี่แปง
ครับ อ่าครับ ส่วนเรื่องฝีมือเนี่ยให้เป็นเอ่อเป็นหน้าที่ของทีมผมนะ แต่เดี๋ยวฝีปากเนี่ยเดี๋ยวผมอยู่ข้างสนามเจอกันครับ
เออมาตั้งแต่
เร็ว
พี่ดัง
เร็วเร็ว
รวมพลังมา
นี่นี่อ่ะ
LYKN เดี๋ยวรวมรวมรวมกัน คือบอกเลยว่าถ้าเราแข่งบอลแพ้เนี่ย ฝากติดตามผลงาน LYKN ด้วยนะครับ ครับผมครับผมครับไปไปไปเลย
ให้มาขิงเขา
LYKN เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ครับเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ไป
ไม่มีละไม่มีแล้ววันนี้หมดแล้ว
พี่บูม
ผมไม่มีแรงสู้จริงพี่
สู้เขาพี่บูม
ไปบูมเพื่อน
พี่บูมได้ไหม
ไม่ได้ครับ
วันนี้มาคนเดียว
ขนาดวันนี้ยังไม่เตรียมสตั๊ดมาเลยครับ เตรียมมาแต่ยาดม
อะไรนะอ่ะพี่โอมค่ะพี่โอมพี่โอมสักหน่อยพี่โอมมา
บูมพูดไว้ว่าอะไรวะ
เบาๆหน่อยนะครับ เน้นเข้ารอบครับ เฮ้ย เน้นเข้ารวมไม่เน้นเข้ารอบครับ
ไปดู
มาฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เอาเอาดูโอมันถึงเวลาแล้วล่ะ
ถึงเวลาดูโอ
พี่จุงพี่ดัง มา
อะไรวะ
ถึงถึงทีมนั้นจะมี LYKN
อ่ายังไงต่อ
แต่ผมยิงแม่นรอรอดูได้เลยครับ
มาแล้ว
นี่เตรียมกันแบบเตรียมกันสดป่ะ
ส่งมาอย่างเร็วคิดแทบไม่ทัน
ครับ
มีเหลืออีกคนนึงใช่ไหมคะยังไม่
ใช่ครับ
น้องใหม่น้องใหม่
ก็ไม่อยากพูดเยอะขอเจอในสนามแล้วกันครับ
อันนี้แบบนิ่ม
อันนี้อันนี้ไม่มีเสียงจริงก็เลยไม่พูดเยอะ
อ่ะสุดท้ายไหน
อะไรมีใครอยากพูดปะ
ๆดิว
ไม่มีอะไรจะพูดครับ เจอกันในสนามดีกว่า
เฮ้ย
นี่ฟุตบอลหรือต่อยมวย
เล่นบอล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 
เจอกันในสนาม
ทีม
อ่ะคุณก่อนเลยคุณดิว
อะอะไรครับฝากเหรอครับ
ฝากฝากขิงขิงขิงเขา
ขิงหน่อยขิงหน่อย
ก็ฝากไว้ก่อนนะ
แปลกๆนะฝากไว้ก่อน
อ้าวให้ให้ฝากอะไรฝากงานหรือว่าฝาก
ไม่ไม่ขิงก่อนขิงก่อนว่าทีมเราหน้าทีมเราจะพาเราจะพาลูกทีมคว้าชัยชนะได้ยังไงเออ
ยังไงอะ
นั่นน่ะสิ
อ่ะเดี๋ยวจะไปเป็นคน
อันนี้คือคำถาม
ยังไงวะเอางี้วันวันวันซ้อมคือเราเล่น warm warm กันก่อนเดี๋ยวไปดูเราดูวันจริงดีกว่า
ครับ ใช่
เพราะว่ามันไม่มาหลายคนตัวเก่งๆก็ไม่มาหมดเลยแหละ
ไม่ที่ยืนอยู่ก็เก่งเหมือนกันเก่งทุกคนเก่งทุกคน
ไม่เราหลอกให้เขาตายใจไงลงลงไปเราเก่งไงเขาก็รับมือเราไม่ทัน
โอเคครับ
ในทีมยังมีใครอีกไหมที่ที่ไม่ได้มาลองพูดชื่อกลุ่มเขาหน่อยได้ไหมคะ
ตามพี่บ้างจัง
ขอโทษ
ขยายทีมปะวะ
มีใครบ้างพี่ขอโทษ
เอ้ยมีมีณนนท์
พี่ออฟ
ณนนท์
อันนี้
วินนี่สตาร์ครับ
เออพี่วิน แล้วก็น้องมิกน้องมิก
จานจานโตจานโต
พี่โต
เออ
ไม่ใช่คนละทีม
คือเดี๋ยวมึงไม่พูดออกไมค์เลยมึงมาบอกให้ฟังกูบอก เออก็ก็มีหลายคนอย่างพี่โตเนี่ยคือกองหลังอันดับหนึ่ง
ใช่
ของปีที่แล้ว เอ็ม วี พี
คนเดียวดีกว่าเรียกว่าคนเดียวในทีม
ใช่
เล่นทุกคนเล่นหน้าหมดพี่โตหนึ่งหนึ่ง
คนเดียว
ใช่
อันดับหนึ่ง
คนอื่นจะเข้าไปยิงอย่างเดียวเลย จะเอาซีนอย่างเดียวเลยพี่โตเป้าปุ๊บ
แล้วเดี๋ยวปีนี้ก็คือเอาซีนกันหมดเหมือนกันนะเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม
ครับ ประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับประมาณนั้นมันยังช้าอยู่ครับยังช้าอยู่
เอาฝั่ง
ครับก็ฝั่งเรามีน้องๆที่ไม่มามีน้องเจมส์น้องโฟร์ครับ แล้วก็มีเพิร์ดด้วยครับ แล้วก็มีโอมด้วยครับ
ชิมอน
มีชิมอนด้วยครับใช่ครับ ก็ขิงกันมากๆแล้วครับฝากงานดีกว่าครับ ก็งาน Starlympic นะครับ จัดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมครับ สามารถซื้อบัตรได้ทาง Thai Ticket Major นะครับ ตอนนี้ยังมีเหลืออยู่ แล้วก็ใครที่ไม่สะดวกมาครับ มีแบบ live streaming ด้วยครับ
นอกจากกีฬาฟุตบอลก็ยังมีกีฬาอื่น
อ๋อใช่ครับมีกีฬาอื่นด้วยครับ มีวิ่ง
นอกจากกีฬาฟุตบอล
มีวิ่งครับ แล้วก็มีอะไรนะ
บาส
มีวิ่งมีบาส
ใช่มีบาสครับ
ครับ
แล้วก็ยังมี
มีโชว์สุดพิเศษด้วยครับ
ซึ่งจะเห็นคนในนี้ไปโชว์บ้างไหมคะ
น่าจะมีครับ
มีมีมีบ้างมีบ้างเออ
มีบ้างครับ มีบ้างครับ
เดี๋ยวไปลุ้นเอาดีกว่า
ไปลุ้นครับไปลุ้นกัน
เดี๋ยวไปดูตอนซ้อมดีกว่า
ครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ครับ
หมดแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ